1 2 3 4 5 6ยูฮูสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการข่าวรั่วคั่วร้อนครับผมโจ๊ก
ครับ
iscream ครับ
ต่อตุกยอครับผม
วันนี้ครับเราอยู่กันที่สนามของ BC เทโรครับ
รอบที่เท่าไหร่นะยังไม่รู้รอบเลย
โอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลยรอบรองชนะเลิศครับระหว่าง BC เทโรศาสนะกับนครราชสีมา FC ครับ
เอาครับผม
รู้จักปะเนี่ย
โอ้พอรู้จัก พี่แรปเหล็กก็ไปไหน
ฮะ
พี่แรปเหล็กแรปเหล็กกูไม่จักแรปเหล็ก
วันนี้ไม่มาติดงานคอนเสิร์ต
ใครจ้างไปเล่งด้วยเหรอดูมันร้องเพลงดิงงเงงงงเงงไม่รู้เรื่องเลย
พี่รับเอกไม่มาไม่เป็นไร
อ่ะ
เรามีกูรู
ในอยากเห็นแล้วเนี่ย
เขาเป็นดีเจชื่อดังคนคนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นึกว่าใคร
สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยจำกันได้จำกันได้แน่นอนมีหลายคนอ๋ออยู่ <laughs>
จำได้ครับผมพี่ผ้ากุ้งนี่ นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เห็นหัวปูปูเหมือนกันเนี่ย
ถอดแว่นนี่จำได้แน่นอน เรียกใหม่เรียกใหม่เรียก
ดีเจเด
ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ดีเจเดธรรมดานะ
ฮะ
เดรัจฉานครับผม
โอ้ยผมสนุกเกอร์ครับคือต้องบอกเลยว่าเรื่องฟุตบอลเนี่ยถามผมขนาดเท่าไหร่เย็บยังไงโรงงานไหนอย่างดี
โอ้ยไอ้บ้า มึงยืนอย่างนี้เมื่อยไหมยืนอย่างเงี้ย
ฮะ ได้มันเป็น character ของต่อตุกย่อไง ไม่เลียนแบบใครมาเลย
อ๋อ อ่างชัด
เดี๋ยว
จะชัดแล้วนะ
ๆครับครับผม
BC เทโรศาสนะนี่
ฮะ
ถือว่าเขาประคองความเก่งกาจเนี่ยอยู่ในระดับเรียกว่าระดับ top ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าโคราชนี่ก็น่าจับตามองเข้ามาได้ถึงรอบขนาดนี้เนี่ยของดีมีแน่นอน
วันนี้ครับพี่ชายผมไม่มาครับพี่แรปเอกครับเขาบอกว่าเขาติดงานคอนเสิร์ตด้วยความที่พี่สนุกเกอร์เนี่ยเคยเป็นดีเจมาก่อนทำอีเวนต์ต่างๆคร่ำหวอดกับวงการอย่างนี้มากผมยังติดใจกับต่อจุดยอดอยู่เหมือนกันว่าแรปเอกเนี่ยมันมีคอนเสิร์ตได้ไงวะใครจ้างมันวะพี่
ครับ คอนเสิร์ตก็ทำ อันนี้ในทัศนคตินะครับของคนทำคอนเสิร์ตมาก่อนผมต้องบอกเลยว่าแรปเอกนี่นะครับเป็นประดุจหนึ่งนะครับไข่มุกในอันดามันแรปเปอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงทั่วโลกเนี่ย
ครับผม ฮะ
เคยผ่านตาและดูคลิปของแรปเอกมาแล้วเอมิเนมเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่กล้ามาเมืองไทยเพราะกลัวชิดซ้ายแรปเอกวันหนึ่งโลกต้องจดจำครับ
โอ้โห
ดังแน่นอน
เดี๋ยวกูว่านะแม่งบ้าพอกัน
กูว่านี่
คือ
ลวกกันแรปเอกเอง
ถือว่านี่เรามาคุ้นเคยกัน3เกจิในวันนี้แล้ว
ครับผม
ตอนนี้มีอะไรน่าตื่นเต้นน่าสนใจที่นี่บ้างครับ
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบรรยากาศรอบๆในสนามดีกว่า
แล้วครับ
ครับผมไปเลย
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนาน
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆพริตตี้กันดีกว่า
ดีนะมาเบา
อุ้ยของโปรดเลยอ่ะ สวัสดีครับ
มาเล่นอะไรนี่เขาสัมภาษณ์อยู่เราเจอกันอีกแล้วเมื่อสนามที่แล้วเราก็เจอกัน
นี่พี่เคยเจอเหรอ
อยากเจอไหมถามหรือเปล่าถามหรือเปล่า
วันนี้ในบูธเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับในบูธวันนี้
เห็นมีไหมเห็นมีไหม
เห็น
Toyota teddy bear ค่ะ
ครับผม ทำยังไงถึงได้อะ
มีโทรศัพท์มือถือไหมโทรศัพท์ไหม
ทำยังไงถึงได้
ก็นี่ไงมีโทรศัพท์
ได้เราอะ
ถามหรือยังเนี่ยถามหรือยัง
ผมสงสัยปกติเราทำ MC เราเจอแบบพริตตี้สวยๆเนี่ยเขาจะมีแบบวิธีพูดของเขา
ยังไงครับพี่สนุกเกอร์
ที่เคยเจอมานะ
ยังไงคะยังไงคะ
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่บูธของ Toyota นะคะวันนี้พบกับความหลากหลายของความสนุกและความบันเทิงที่บูธ Toyota กันได้ค่ะและเรายังมีอีกหลากหลายมากมายความสุขที่ต้องถามพี่โจอีกคนหนึ่งค่ะ
และวันนี้นะคะเกมมีมาให้เล่นและของรางวัลรับอีกมากมายเลยวันนี้เราจะมาถามน้องๆพริตตี้ทั้งสองคนมีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้กับคนที่มาดูวันนี้บ้างครับ
ค่ะใครมีแบงค์20ไหมคะ ดูตัวเลขในแบงค์20นะคะเดี๋ยวเราจะเล่นบิงโกกันใครมี5มี6มี7มี8ยกมือเลยค่ะ
และนวัตกรรมใหม่นะคะของ Toyota ยาริสรุ่นใหม่นะฮะ
เดี๋ยว
โอ้โหลืมเจลเลย
ไอ้นี่
โดดี
เรามาสอนภาษาอังกฤษอย่างปืนเขาเรียกว่าอะไร
กัน
หนังสือ
book
ใช่
yes
ปืน
กัน
หนังสือ
book
ใช่
yes
yes
ใช่
yes
ปืน
กัน
ไป
ไปได้ไป
ไทยเป็นหนึ่ง
ยังไม่พอครับหน้าสนามครับพี่สนุกเกอร์ครับคุณต่อตุดยอดครับมีของแจกเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ได้ข่าวเหมือนกัน
สนามนี้เขาป๋ามากเป็นจัดเป็นอีเวนต์ใหญ่
บีซีเทโรศาสนาจัดเต็มขนาดนี้
ครับผม
ถ้าเขาเสนอขนาดนี้สนองกันดีกว่า
ไปเด้
เลยครับวันนี้ขายนี่มานานยังครับ
ฮะก็นานแล้วค่ะ
อร่อยดีนะ
ของฟรีเขาแจกสนามบอกผมมา
กินได้เลยไหมกินได้เลยไหม
ของแจก
ไม่มีปัญหาเคี้ยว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 กลืน
นี่ปกจากทะเลเลยนะเนี่ยปกเลยเนี่ย
แบ่งกันไปแบ่งกันไป
อ้าวตอก
จกเคี้ยวได้ปาก
เดี๋ยวไปดูอีกบูธดีกว่าเขาแจก
เดี๋ยวไปให้ผมหน่อยนะผมจะมาเอา
ของแจกของแจก
โอ้ของแจกของแจก
อันนี้คือแจกใช่ไหมครับฮะฮะจ่ายตังค์เหรอ
แล้วนะ
เดี๋ยวบ้าครับขอผักใบหนึ่ง
แห่งความยิ่งใหญ่
ตอนนี้ครับผมเจอกองเชียร์ BC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไร
ยูซุปครับ
ชื่อกอเด็กครับ
แฟนมันแท้เลยใช่ไหมครับเนี่ยมีลายเซ็นใครครับเนี่ย
ทศพรครับ
ทศพรเขา
ผมชอบมากเลยทศพรหิมพานต์
ว้ายนักฟุตบอลเรามาดูฟุตบอลเนี่ยต้องแต่งตัวสบายๆฮะสัมภาษณ์ก่อนคิดว่าจะชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะเท่าไหร่ชนะเท่าไหร่ชนะเท่าไหร่ ถามยูซุปดีกว่าสวัสดีครับยูซุป
ที่โคเดนยูซุป
BC เทโรเนี่ยมีอะไรเด็ดครับ
โอ้ยเนี่ย
อะไรฮะ
ชนะทิพย์สงกสินเมสซี่เจฮะของกลางพี่ตัวกระชากเลย
อ๋อตัวกระชากคิดว่าเราจะชนะเท่าไหร่เนี่ยวันนี้
3-0 แล้วกันพี่ล้างแค้นล้างแค้น
ล้างแค้น
บ้านเราเสียงกองเชียร์ดังอยู่แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำเข้าขนาดนี้เขาขอถ่ายรูปอะครับ
ตายแล้วตอนนี้ครับเรากำลังอยู่กับกองเชียร์ของ BC เทโรครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
พลาดพร้อมกันไปเลยเอาให้รู้ไปเลย
เวลาพูดจะได้รู้ว่าพูดกับทีมข้างๆสวยไหมครับ
สวยครับ
คุณคิดว่าคุณจะชนะไหม
แน่นอนค่ะ
แน่นอนทำไมถึงคิดว่าชนะ
มาเต็มร้อยค่ะ
มาเต็มร้อยเขามาเต็มร้อย
เดี๋ยว
พวกคุณมาเท่าไหร่เขามาเต็มร้อยมา150แล้ว
มาให้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์คนล้านละคุณเท่าไหร่อะ
ล้านแล้ว
เกินล้าน
เกินล้าน
แล้วล้านไปเลย
เขาบอกว่าล้าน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 
ไม่ใช่ไอ้โจ๊ก
ฮะไม่มันลิ้นมันพันกันมันตะคิว
ลิ้นดีไงลิ้นชอบไหมครับคนลิ้นดี
ลึง
ไม่ก็แบบเผื่อร้องเพลงเพราะไงแบบลิ้นดี
แกล้งเขาเนี่ยรู้สึกดีกันปะไปแกล้งเขาแบบ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสว่างครับ
นครราชสีมาเอ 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 สว่างแก้มเราต้องแช่มแช่มแช่มเฮ้ โคราชเอฟซีโอเล่ โคราชเอฟซี
เอาละครับตอนนี้ครับ Football เนี่ยกำลังใกล้จะเตะแล้วครับ ตามกติกาของรายการข่าวรั่วคั่วร้อนเนี่ยเราต้องเลือกทีมกันครับถ้าทีมไหนแพ้เนี่ยคนที่เลือกทีมนั้นเนี่ยถูกทำโทษครับคุณต่อตุดยอดครับคุณจะเลือกทีมไหนครับ
อ๋อทีมใหญ่เลยทีม BEC เจโร
BEC เทโรศาสนะ
BEC เจโรศาสนาอยู่แล้วถูกแล้ว
งั้นผมก็เลือกนี่เลยนครราชสีมา FC ครับ sawt cat ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้พี่เนี่ย
คุณเลือกไปแล้วคุณก็เลือกไปแล้ว
แล้วไง
ผมฟันธงเลยถ้าไม่ออกตามผลที่ผมบอกนี้ผมยอมโดนเสมอ
บทลงโทษเนี่ยทีมงานส่งมาให้ผมแล้ว
นี่ซองว่าป่าหรือยังไง
ซองป่าบ้าอะไรล่ะไม่ใช่นี่ซองว่าบทลงโทษเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันท้ายรายการครับว่าบทลงโทษจะเป็นอะไรครับ
อะไรก็ได้ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
มา
เลย
งั้นเราขึ้นไปดูบอลดีกว่า
ไปกันดีกว่า
โดนแน่นอน
นี่ทีมอะไรนะ
BEC เทโรศาสนะ
sawt cat
อ๋อเลือก sawt cat
ไม่ขอราชสีมาอยู่ภาคอะไร
ภาค
อะไรภาคอะไร
ภาคไทย
ภาคไทย
อะไรของมันวะ
มีให้เต็มร้อยความเราใจท่วมทนล้นสนามแฟน Football ต่างรอคอยติดตามใครจะเป็น เจ้าสนามครองถ้วยแห่งศักดิ์ศรี มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา Toyota League Cup ความใฝ่ฝันนั้นอยู่ในฝีเท้าความเร้าใจเริ่มเมื่อก้าวสู่สนามทั้งนักบอลทั้งนักเชียร์เฝ้าติดตามสุดยอดแห่งสยามประจักษ์ทั่วหน้าเป็นดี ประตู แห่งความมุ่งมั่น คือรางวัลแห่งเกียรติและศักดิ์ศรี รวมผู้คนก้าวไปสู่สามัคคีประชับมิตรไมตรีรวมสร้างสรรค์สังคมไทย มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา Toyota League Cup Toyota League Cup มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา Toyota League Cup Toyota League Cup Toyota League Cup ถ้วยรางวัลสร้างสรรค์สามัคคีเป็นที่รวมน้ำใจ นักกีฬา รวมคนไทยเป็นหนึ่งเดียว Toyota
จบไปแล้วครับสำหรับครึ่งแรกครับผม
ว้าว
ทีมอะไรครับพี่นุกเกอร์
บีซีเทโรศาสนากับ sawt cat
นครราชสีมา FC นะครับ
ถูกต้อง
เสมอกันอยู่ที่0-0ครับผม
เอาแล้วเอาแล้ อันนี้บีซีเทโรชนะ โจ๊กเอาโคราชชนะถ้าบีซีเทโรชนะ โจ๊กกับผมโดนแต่ถ้าโคราชชนะ ต่อกับผมโดนแต่ถ้าเสมอนะครับ มึงโดน
โดนกันทั้งคู่
โดนทั้งคู่
ก็หวังว่าให้มันเสมอกันเลยว่ะเอาอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยบอลเนี่ยโอ้โหดุเดือด
ต้นเกมมามีกระทบกันนิดนึงผมหวั่นว่าจะเสียรูปเกมบอลแต่ค่อนข้างที่จะมีสติกันนะครับสำหรับนักบอล
ไปดูครึ่งหลังกันต่อดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
ครับผม
โดนแน่โดนแน่
ครึ่งแรกครับผมเรากำลังอยู่ตรงที่สนามเนี่ยเราเห็นบุคคลสำคัญคนนี้เนี่ยขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้จริง
ครับ เป็นไงบ้างครับกับข้าวที่นี่เนี่ยอร่อยไหมฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ในวันพุธที่
อร่อยโอ้ยมึงเป็นดาราได้โกโก้โพดโกโก้โพดเป็นดารา โกโก้โพด โกโก้โพด ปืนขึ้นปืนขึ้น
โกโก้โพด test ดูพี่
อ๋อ test ดู
เต้น เต้น
จริงจริงจริงครับจริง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 ครับจริงจริง
ผมเต้นไม่เป็น
จริงไปไหนมา
เอาน้ำมา
โอ้ไปไหนมา
แต่เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมครับผม
ไว้ใจไม่ใช่หมอเสงไงบ้า
เจิงเลือกจะข้างในจะมองแล้ว
ไม่คือกำลังคุยว่าเนี่ยเขาเป็นพยาบาลมาดูแลสนามเนี่ยก็อยากรู้ว่ากระเป๋าเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนะคุณพี่ยังเรียนอยู่เลยฮะ โอ้ให้ตายนะคุณพระ
กำลังใจนักเตะของเราใน45 นาที
ไม่ใช่
ตังเยอะนะ
โอเคงั้นไม่กลัวแล้วครับสวัสดีครับ บอลจะเตะแล้วครับเดี๋ยวไปดูฟุตบอลกันครึ่งหลังดีกว่าครับ
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเร้าใจ สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยทำความมันมีให้เต็มร้อยความเร้าใจท่วมทนล้นสนามแฟนฟุตบอลต่างรอคอยติดตามใครจะเป็นเจ้าสนามครองถ้วยแห่งศักดิ์ศรี มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา Toyota League Cup ความใฝ่ฝันนั้นอยู่ในฝีเท้า ความเร้าใจเริ่มเมื่อก้าวสู่สนามทั้งนักบอลทั้งนักเชียร์เฝ้าติดตามสุดยอดแห่งสยามประจำทั่วนาเมนดี ประตู แห่งความมุ่งมั่น
อะไรล่ะ
ของเราเข้าแล้วเว้ยไอ้โจ๊ก
เดี๋ยว
ไอ้โจ๊กมึงโดนแน่นอน
มึงก็โดนพี่มึงก็โดน
ว่าไง เสมอไหมเหรอ
ใช่ไง มึง เกมยังไม่จบเลย เดี๋ยวเอาขึ้น
โอเค ตามไปต่อดูต่อครับผม
ที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา Toyota League Cup Toyota League Cup
จบลงไปแล้วครับระหว่าง บีซีเทโรกับนครราชสีมา FC ครับดุเดือดเผ็ดมันมากครับ
เจ้าบ้านชนะไป 1-0 ก็ต้องไปลุ้นกันต่อดูว่า
รอบ
ผลในวันนี้มันจะส่งผลกับเกมในครั้งหน้ายังไงบ้าง
แล้วใครจะเข้าไปในรอบชิงครับขอบอกเลยว่าถ้วยนี้เนี่ยไม่มีที่สำหรับผู้แพ้ครับผมแต่ยังไงเนี่ยรายการเราครับคือมันต้องมีการทำโทษใช่ไหมครับ
นายไงวันนี้โจ๊ก
ผมโดนเหรอ
โจ๊กโดน
ไม่ใช่คุณเหรอไม่ใช่คุณเหรอ
ไม่ใช่วันนี้นี่เปลี่ยนตำแหน่งแล้วโดนบ้าง
บทลงโทษเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้อ่ะมารู้กันพร้อมๆกัน
จากสกอร์นี้และจากบทลงโทษคนที่ทายผลถูกต้องโดนลงโทษ
ด้วย
พริกไทย
โอ้นี่หักเหลี่ยมมันน่าดูเลยได้โดนอีกแล้วเหรอ
ก็โดนไงผมไม่ได้
โอ้ ก็
ใครถูก
ผม
สักที
นี่โดนอีกแล้วข้าวกล่องก็กินหอมไปทีนึงแล้ว
โอ้ย จุก จุก
ว้า
จุ่มเร็วร้ายอ่ะ โอ้ยก็ได้แกงก่อน
ไม่ไหวแล้วพอแล้ว ไม่เข้าตาไม่เข้าตา โอ้โห รู้สึกดีขึ้นเลย
วันนี้รายการข่าวรั่วคั่วร้อนขอลาไปก่อนครับเจอกันครั้งหน้าครับรอบชิงชนะเลิศครับ ไปดีกว่า